สวัสดีครับคลิปนี้ผมเจอ FC ติดตามดูทุกเรื่องนะครับ พี่ป๊อกเมืองกาญจน์นะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อก
ครับครับสวัสดีครับ
ดูช่องผมมานานยัง
หลายปีแล้วครับ
พี่ชอบดูอะไร
เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ
คาถาอาคมสิ่งลี้ลับ
อ่าใช่ครับ ใช่สิ่งลี้ลับ แล้วก็ เรื่องความรู้ใหม่ๆอะฮะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์บ้างไสยศาสตร์บ้าง
ร่างทรงบ้าง
อ่าใช่ครับ
นางรำด้วย
ใช่ครับใช่
ชอบดูอะไรมาก
ก็ส่วนใหญ่ก็พวกคาถาอาคมอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ความรู้ความเป็นมาตั้งแต่ต้นว่าเออที่มาที่ไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะได้ไปบอกไปสอนกับคนที่ไม่ได้รู้
นี่ ครับ
เออช่องนี้ก็อาจารย์เขาก็ให้ความรู้เยอะนะครับผมก็ได้รับความรู้จากช่องอาจารย์นี้มากเลยยอมรับเป็น FC ตัวยงเหมือนกันครับ
พี่ นี่ นะครับ นี่นะครับผมเจอพี่เขานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะตามเรื่องเขานะครับอันนี้มีเป็นคนมีองค์นะครับ แล้วก็เป็นคนประกอบพิธีต่างๆนะครับเราจะตามเขาไปนะครับผมก็จะมาหาแหล่งข่าวอย่างนี้นะครับวันนี้มาที่ไหนนะอาจารย์
กาญจนบุรีครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไร ศาลเจ้าพี่
ศาลเจ้าพี่
พรหมนรินทร์
พรหมนรินทร์ครับ
เพชรนรินทร์
ครับศาลเจ้าพี่พรหม
ศาลนี้เจ๋งศาลอย่างนี้คนเขาเชื่อถือกันไง
โอ้โฮทั้งจังหวัดเลยครับเขามีประกาศนียบัตรให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีประกาศนียบัตรให้ครับ
นี่นะครับเป็นวันไหว้ครูนะครับ
ครับ
เป็นศาลเล็กๆแต่สำคัญที่นี่
ใช่ครับ ประชาชนชาวบ้านเดือดร้อนอะไรก็มาหาเจ้าพี่ก็จะช่วยบรรเทาความทุกข์ความโศก
นี่
ไม่ว่าเรื่องอะไร
เขาเป็นร่าง
ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับแต่ว่าท่านพี่เนี่ยเป็นผู้ชาย ครับ
คนผ่านร่างนั้นเป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
ครับแต่ตัวองค์ล่างเนี่ยเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ
อันนี้นะครับ
องค์ล่างเป็นผู้หญิง
วันนี้ผมเจอก็ได้คุยกันหลายเรื่องนะครับมีเรื่องที่จะต้องตามไปทำอีกเยอะเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ